รู้หรือไม่โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ทำมาจากวัสดุรีไซเคิล Acer Aspire Vero โน้ตบุ๊กที่หลอมรวมธรรมชาติและประสิทธิภาพเข้าด้วยกัน จะเป็นยังไงไปดูกันครับ ถึงเวลาหรือยังครับเพื่อนๆที่เราจะหันมาให้ความสำคัญกับโลกของเราสักทีโลกมีใบเดียวนะครับก็ต้องรักโลกกันหน่อยที่ผ่านมานะครับเรารีวิวโน้ตบุ๊กกันมามากมายหลายสไตล์แล้วนะครับวันนี้ครับลองมาทำความรู้จักกับโน้ตบุ๊กสไตล์รักโลกกันบ้างครับกับ Acer Aspire Vero นะครับที่เลือกใช้วัสดุแบบรีไซเคิลนะครับทั้งตัวเครื่องตัวกล่องตัวคู่มือแล้วก็สติกเกอร์นะครับผมด้วยวัสดุตัวเครื่องนะครับที่นำพลาสติกที่ใช้งานแล้วครับผ่านกระบวนการรีไซเคิลขึ้นรูปอัดแน่นมาเป็นตัวเครื่องนะครับกระบวนการดังกล่าวนะครับจะช่วยลดสารคาร์บอนไดออกไซด์จากการผลิตได้อย่างมากนะครับรวมถึงนะครับไม่มีการใช้สีบนวัสดุนะครับเพื่อลดมลพิษจากสาร VOCs นะครับที่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมและก็ตัวคนด้วยตัวกล่องสติกเกอร์คู่มือนะครับก็ทำมาจากวัสดุรีไซเคิลรวมถึงกล่องที่ใส่สายชาร์จนะครับก็ยังสามารถนำมาพับเป็นแท่นรองโน้ตบุ๊กได้แต่ว่าแอบมีพลาสติกเข้ามาอีก2ชิ้นด้วยกันครับก็คือตัวซองใส่โน้ตบุ๊กนะครับแล้วก็ตัวแผ่นรองคีย์บอร์ดครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าเจ้า2ตัวนี้นะครับทำมาจากพลาสติก PET แบบรีไซเคิล 100% ครับแม้แต่ตัวหนังสือที่ปริ้นลงตัวกล่องนะครับก็เลือกใช้เป็น soy ink นะครับหมึกที่เลือกใช้ส่วนประกอบจากน้ำมันถั่วเหลืองนะครับแทนที่ของน้ำมันปิโตรเลียมเรียกได้ว่ารักโลกทั้งตัวเครื่องและตัวกล่องเลยทีเดียวดีไซน์โดยรวมของเจ้าเครื่องนี้นะครับดูเรียบง่ายวัสดุแข็งแรงทนทานเป็นเหลี่ยมทั้ง4ด้านนะครับสีสันนะครับจะเป็นเอกลักษณ์นะครับออกสีเทาๆมีลวดลายพลาสติกเม็ดเล็กๆๆนะครับตามตัวเครื่องส่วนตัวยางรองใต้เครื่องนะครับแล้วก็ตรงบานพับนะครับจะเป็นสีเขียวสะท้อนแสงเวลาเปิดฝายางรองนะครับก็จะช่วยยกตัวเครื่องขึ้นนะครับเพื่อช่วยระบายความร้อนและเวลาเราพิมพ์เนี่ยมันก็จะสบายมากยิ่งขึ้นครับซึ่งตัวคีย์บอร์ดนะครับก็จะมีกิมมิคให้เล็กๆน้อยๆครับก็คือตัว R กับตัว E นะครับจะเป็นสีเขียวสะท้อนแสงกลับด้านนั่นเองแสดงให้เห็นถึงความเป็นรีไซเคิลของตัวเครื่องครับน้ำหนักตัวตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 1.8 กิโลกรัมครับรวมอะแดปเตอร์เข้าไปด้วยเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 2 โลนิดๆเท่านั้นเองในส่วนของหน้าจอนะครับให้หน้าจอมาเป็นแบบ Full HD ครับ Panel IPS ขนาด 15.6 นิ้วมีเทคโนโลยี Acer ComfyView นะครับช่วยลดแสงสะท้อนจากจอภาพด้านบนครับมีกล้องเว็บแคมแบบ HD และไมโครโฟน Built-in ด้านล่างครับก็จะมีโลโก้ Acer ตามสเต็ปครับซึ่งโลโก้ต่างๆบนตัวเครื่องนะครับจะเป็นการปั๊มลงไปบนตัวเครื่องทั้งหมดครับมาดูที่พอร์ตการเชื่อมต่อกันบ้างครับเริ่มจากที่ด้านซ้ายนะครับก็จะมี DC in ครับสำหรับชาร์จไฟขนาด 0.7 มิลลิเมตรพอร์ต LAN นะครับพอร์ต HDMI USB 3.2 2 พอร์ตครับ USB Type C อีก 1 พอร์ต ส่วนด้านขวานะครับก็จะมี Kensington Lock USB 2.0 1 พอร์ต พอร์ตสำหรับต่อหูฟังและไมโครโฟนแบบ Combo Jack ปิดท้ายด้วยไฟแสดงสถานะครับ Acer Aspire Vero นะครับมีให้เลือกด้วยกัน 2 รุ่นนะครับ สเปคเดียวกันแตกต่างกันที่แรมครับ จะเป็นตัวแรม8 GB กับแรม 16 GB ครับ ราคาแตกต่างกันอยู่ที่ประมาณ 1,000 บาทอ้อแล้วก็ยังมีอีกตัวครับ Acer Aspire Vero Version National Geographic ครับ ที่เขาทำ collab กันออกมาเป็นลวดลายพิเศษแบบนี้เลยสำหรับเครื่องที่เรานำมาทดสอบวันนี้นะครับ จะเป็นเครื่อง Acer Aspire Vero รหัสรุ่น AV155176YC T007 ครับผม ซึ่งใช้ CPU เป็น Intel Core i7 1195G7 ครับ ที่มาพร้อมกับ Intel Iris Xe Graphics นะครับ SSD ความจุ 512 GB แรม DDR4 8 GB ครับ ในเครื่องนะครับมี Windows 11 นะครับ แล้วก็ Microsoft Office Home and Student 2021 แท้ติดมากับตัวเครื่อง พร้อมใช้งานทำงานได้ทันทีเลย เรามาเริ่มทำการทดสอบจากโปรแกรม CPU Z กันก่อนเลยนะครับ เจ้าตัวนี้ครับใช้ CPU เป็น Intel Core i7 1195G7 นะครับ Tiger Lake 4 Core 8 Thread นะครับ Max TDP อยู่ที่ 28 วัตต์ครับ โดยสามารถทำคะแนน Single Thread ไปได้ 640.7 คะแนนครับ ส่วน Multi Thread นะครับ สามารถทำไปได้ถึง 2,981.4 คะแนนครับ ต่อมาครับเรามาทำการทดสอบด้านความจุกันบ้างครับ กับโปรแกรม Crystal Disk Mark นะครับ โดยสามารถทำคะแนนการอ่านไปได้ที่ 2,489.55 เมกะบิต per sec ครับ ส่วนการเขียนนะครับสามารถทำคะแนนไปได้ 321.05 เมกะบิต per sec ในส่วนของการ render ผ่านโปรแกรม Cinebench นะครับผมสามารถทำคะแนน multi core ไปได้ 5,834 คะแนน ส่วน Single Core นะครับสามารถทำไปได้ 1,527 คะแนนด้วยกัน มาถึงโปรแกรมที่ใช้ในการทดสอบประสิทธิภาพโดยรวมกันบ้างนะครับ กับโปรแกรม PC Mark 10 ครับทำคะแนนรวมไปได้ที่ 4,671 คะแนน โดยแบ่งคะแนนแยกย่อยเป็นอีก 3 ส่วนด้วยกันครับ ส่วนแรกครับ ด้าน Essential ครับ การเปิด web browsing การ Open App ต่างๆ การ video conference นะครับ สามารถทำคะแนนไปได้ที่ 8,550 คะแนนครับ ในด้าน Productivity นะครับ การเปิด Excel Word PowerPoint Spreadsheet ต่างๆ นะครับทำไปได้ 6,327 คะแนน ในส่วนสุดท้ายครับ ด้าน Digital Content Creation นะครับ หรือว่าด้านการตัดต่อการทำงานกราฟิกนะครับ สามารถทำคะแนนไปได้ 5,115 คะแนนครับผม โดยรวมนะครับ สามารถทำคะแนนได้ดีเลยทีเดียวในส่วนของการใช้งาน Word Excel PowerPoint ดูหนังฟังเพลงต่างๆ รวมถึงตัดต่อนะครับ ก็ยังสามารถทำได้นะครับสำหรับเจ้าเครื่องนี้ โลกของเรานะครับร้อนขึ้นร้อนขึ้นทุกวันนะครับ ต้องบอกว่าการที่ผู้ผลิตนะครับหันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยทีเดียวครับ การเริ่มต้นนะครับเป็นสิ่งที่ดีเสมอนะครับสำหรับ Acer Aspire Vero นะครับก็มีวางจำหน่ายแล้วครับที่ www advice.co.th ของเรานะครับ รวมถึงที่หน้าร้านสาขาทั่วประเทศและสปป.ลาวด้วยนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปหาซื้อกันได้สำหรับวันนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ และอย่าลืมครับ นึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อม ครบจบในที่เดียวครับ